นี่ได้ข่าวกันแล้วหรือยัง
ฮะ
หัวหน้าแห่งพรรคตะวันจันทราตายแล้วนะ
เฮ้ย ใครจะคิดว่าตงฟางปูป้ายจะแพ้กับคนอื่นกันล่ะ
ได้ข่าวมาว่าโดนจอมยุทธหลิงหูสังหารน่ะ
จอมยุทธท่านนั้นทำได้อย่างไรกัน
จอมยุทธหลิงหู ไปกับพวกข้าเถอะ
ข้าไม่สนใจพวกเจ้าหรอก
แล้วจะเป็นเยิ่นอิงอิงล่ะจะสนใจไหม มีคนรอเจ้าอยู่ที่ผาไม้ดำ
องค์ชายเหลิงหูอย่ามาระรานคนอื่นสิ
ตงฟาง เจ้ายังไม่ตาย
เป็นอะไร เจ้าผิดหวังหรือไง
เจ้าจับอิงอิงไปสินะ
ใช่หรือไม่ใช่ แล้วเจ้าจะทำอะไรข้าได้
เจ้า ฮะ เหงอ เฮ้ย
จริงจังหน่อยสิ องค์ชายหลิงหู
เจ้าได้สมหวังแน่เยอะ เฮ้ย ยะ ยะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยะ ยะ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าเป็นใครกันแน่
เจ้า อยากให้ข้าเป็นใคร แผนการของเจ้า แม้แต่ข้าก็ไม่โดนละเว้นสินะ
หรือเจ้าไม่พอใจ
วันนี้นะครับมากับเกมใหม่ชื่อว่าเกม New Swordsman กระบี่เยอยุทธจักร ผมไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเกมนี้ เดี๋ยววันนี้จะไปลุยกันด้วยกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดเข้าไปเลย เอาละครับหลังจากที่ผมลองเล่นมาสักพักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูระบบคร่าวๆกันดีกว่าว่าระบบเกมนี้มันเป็นยังไงบ้างมันทำอะไรได้บ้างโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยหลังจากเราดูระบบเกมนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมเอฟเฟกต์ในการต่อสู้ดีกว่าว่ามันจะสวยงามแค่ไหนซึ่งผมลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่าเวลาการต่อสู้การปล่อย skill เนี่ยมันดูแบบสะใจอ่ะมันดูสวยงามพูดยากเดี๋ยวพาไปดูโอเคระบบเกมก็คือเกมนี้จะไม่มี status ให้กดเพิ่มบวก INT บวก Strength บวก AGI อะไรเหมือนเกมอื่น เกมนี้จะเป็นเกมอัพเวลอัพของเป็นค่าพลังรวมจะใช้ค่าพลังรวมเป็นตัวตัดสินว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพลังน้อยกว่ามาสู้กับพลังเยอะกว่าแล้วพลังน้อยกว่าจะแพ้เสมอไปก็ไม่ใช่มันอยู่ที่ tactic มันอยู่ที่การเล่นด้วยเวลา PVP แล้วก็มันอยู่ที่อาชีพด้วย อาชีพที่ผมเล่นตอนนี้ก็เป็นกระบี่ ก็คล้ายๆกับ Knight หรือ Assassin ประมาณนี้โอเคระบบแรกที่ผมจะพาไปดูก็คือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนสิ่งที่ต้องทำรายวันน่ะก็มีลงดัน3รอบส่วนอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็น R ถ้าใครเคยเล่น ROX มันก็เหมือนกับการไปนั่งแช่ในน้ำพุแล้วมันก็จะได้โอดินมาแต่อันนี้มันเหมือนกับการไปนั่งแช่บำเพ็ญตนแล้วมันก็จะได้ EXP กลับมาประมาณนั้นซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีบอกเลยว่าสิ่งที่ต้องทำรายวันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ทำให้หมดแล้วก็สิ่งที่เราเลือกทำได้มันก็จะมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกลงได้3ท้าทายก็คือเป็นกิจกรรมที่ได้รับ EXP ได้รับอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปดูก่อนนี่ผมเมื่อกี้ผมมีสัตว์ขี่นี่เป็นแมวยักษ์ น่ารักมากเกมนี้ภาพจะสวยบรรยากาศจะแบบเหมือนวิทยายุทธจีนเลยแต่ภาพสวย แล้วก็วิวสวยผมจะพาไปทำ quest แล้วจะดูว่าแล้วจะให้ท่านผู้ชมดูว่าการต่อสู้เนี่ยมันสวยแค่ไหน เราเริ่มท้าทาย เกมนี้ปล่อย auto ได้เหมือนเกมมือถืออื่นๆเลย เกมนี้เรื่องทำ quest ลงดันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าปกติเราปล่อย auto ได้แต่ว่าเวลา PVP เนี่ยต้องเล่นมือไม่งั้นจะสู้ยากดู skill ดู นะมันจะดูแบบอลังการสะใจอะ แล้วทุกตัวมี ulti ของตัวเองด้วยนะผมจะบอกให้ ถ้ากด ulti ก็จะโคตรเท่เลย skill มันจะเท่มาก ulti จะอยู่ด้านขวามือผมนะครับตรงนี้แต่เห็นไหมที่ผมจิ้มเนี่ยตรงเนี้ย ขวาบนอันเล็กๆเนี่ยถ้าหลอดเต็มปุ๊บกด ulti ได้สุดยอดเท่จัดๆ มันก็จะตีไปเรื่อย เกมนี้ความสนุกคือว่ามันจะดันพลังลบเนี่ยแข่งกัน ซึ่งคนที่มีเงินเติมมันก็จะดันได้สูงเร็วกว่าคนอื่นเห็นไหมพอได้ของทองปุ๊บผมสวมใส่ปุ๊บเนี่ยพลังมันจะเพิ่มขึ้นจาก 53,000 เมื่อกี้ข้างล่างใช่ไหม บวกเพิ่มเข้าไปอีกเดี๋ยวผมพาไปดูของก่อนของที่ใส่เกมนี้ของมันก็จะแบ่งเป็นของเขียวของฟ้าของม่วงแล้วก็ของทองซึ่งพวกของทองเนี่ย มันก็จะมีเวลอีกเห็นไหมของทองระดับ25อันนี้ของทองระดับ1ของทองระดับ25ของทองเนี่ยมันก็ได้จากกิจกรรมที่เราไปท้าทายต่อสู้อะไรอย่างนี้ส่วนของม่วงของฟ้าก็เหมือนกับว่าเราไปลงดันตอนนี้ลงดันเวล25แล้วก็ได้ของเวล25มาประมาณนั้นเดี๋ยวผมเข้าไปต่อสู้ท้าทายให้อีกครั้งหนึ่ง อีกกิจกรรมหนึ่ง ลงได้เรื่อยๆเลยนะถ้าสู้จอมยุทธอะไรพวกนี้เห็นไหมไม่จำกัดจำนวนไม่จำกัดคือลงได้เรื่อยๆ คือใครว่างก็ลงไปใครว่างก็ลงไป แต่ตอนนี้ผมมาเล่นให้ทุกคนดูก่อนว่าเกมนี้มันเป็นยังไง อันนี้คือกิจกรรมที่ แนะนำว่าเราควรทำ ส่วนอันนี้ผม up skill ไปเวลา up skill เรื่อยๆเนี่ยค่าพลังรวมเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคต่อมาพูดถึงตลาดตลาดก็เหมือนตลาดกลางใน ROV แหละมันก็จะมีของมาขายเนี่ยเห็นไหมก็ใช้ เขาเรียกว่า ตำลึงเงินในการซื้อตำลึงเงินเอาจากไหนก็ตำลึงเงินก็เหมือนเพชรชมพูอ่ะตำลึงทองก็เหมือนเพชรฟ้าก็เขาก็เอามาขายกันเห็นไหมล้ำค่าทั่วไปก็เหมือนของจากดันของจาก quest ประจำวันทั่วไปส่วนล้ำค่าก็อาจจะไป drop จากพวกบอสจากอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังไปไม่ถึงนะอันนี้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ส่วนถ้าใครอยากได้ของบอสโดยที่ไม่ต้องไปล่าโดยไม่ต้อง เสียเวลาอะไรอย่างงี้มีทางเดียวเท่านั้นก็คือเติมครับ มาที่นี่ค้าขาย เติมเงินเอาตำลึงทองไปซื้อของบอส ของบอสก็คือถ้าซื้อปุ๊บก็คือขัดเกลาไปได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนของไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วใช้ของบอสเดิมๆไปเลยจน end game แล้วก็บัตรเดือนบัตรเดือนก็คือ เวลาเราซื้อเนี่ยบัตรราคาต่อเดือนเนี่ย มันก็จะได้ตำลึงทองทุกวันเห็นไหมถ้าเป็นเช่าโรงน้ำชาเนี่ยมันก็จะได้เดือนหนึ่ง438ตำลึงทองแต่ว่าถ้าเป็นซื้อร้านเหล้าเนี่ยมันก็จะได้ 1,498 ต่อเดือนนะเดือนหนึ่งจะได้คือเขาการันตีมาเลยซึ่ง ทั้งแพ็คเติมเงินและแพ็คบัตรเดือนเนี่ยคุณไปเติมกับเพจ Stella Gold Plus ราคาจะถูกกว่านี้เยอะมากและ คุณจะประหยัดเงินได้เยอะมากตัวคุณจะเก่งโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแพงเท่ากับซื้อผ่าน iOS หรือ Google Play โดยตรงถ้าอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาไปดูมาครับแพ็คใหญ่สุดเนี่ยเห็นราคาเต็ม 3,700 บาทแต่ว่าถ้าเติมกับเพจ Stella Gold Plus จะเหลือ 3,145 บาทประหยัดไป 555 บาทประหยัดไปเยอะมาก 555 บาทเนี่ยคุณก็เอาไปเติมแพ็คอื่นได้เช่น255 บาทจากปกติ299นะแล้วก็155 บาทจากปกติ179 บาททุกแพ็ค Stella Gold Plus ถูกกว่าปกติหมดและน่าจะถูกที่สุดในไทยแล้วด้วยต่อไปไปดูบัตรเดือน บัตรเดือนถ้าเป็นซื้อร้านเหล้าจากราคาเต็ม549 บาทจะเหลือ470 บาทถูกมากประหยัดไปได้เยอะมากประหยัดไปได้ตั้งโห79 บาทหากใครสนใจต้องการเติมเงินเกม New Swordsman เนี่ยไปเติมเพจนี้ได้ Stella Gold Plus ถูกจริงอะไรจริงโอเคสำหรับเกม New Swordsman ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมขอไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนแล้วคลิปหน้าจะมาลงให้ทุกคนดูว่าสิ่งที่ผมเจอมาระหว่างทางในการเล่นมีอะไรบ้างมีอะไรที่ควรทำเพิ่มเติมบ้างหรือการล่าของการอัพตัวละครมันจะเป็นไปในแนวทางไหนเดี๋ยวรอรับชมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ